อ่ะไป ก็ตอนนี้อยู่อำเภอพนมทวนนะครับ บ่อละแหงนะครับ ก็ เราจะมา test ตัดตอซังข้าวกันนะครับ วันนี้เราเอาเครื่องจักรมา2แบบนะฮะก็คือเครื่องตัดหญ้า ATV แบบลากจูงนะครับ เราสามารถใส่สำล้อพ่วงได้นะครับ แล้วก็ ตัดหญ้าใบวายนะครับ แบบติดรถไถนะฮะ เราจะ test อยู่2วันนะครับ คือวันแรกเราจะ test ตัดนะครับ คือเราเอาเครื่องจักรมา2ประเภทก็จริง แต่เราเอาแกนตัดมา4แกน นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะ test ลักษณะของ เนื้องานว่าแกนตัดเนี่ยมัน ชิ้นงานมันมายุ่ยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ตอซังข้าวมันสูงประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวดิเนี่ยประมาณฟุตหนึ่งไม่เกินนะ
ค่ะ
30 เซน25 เซนอันเนี้ยเนี่ยแก้ววาง เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ นั้นสูงจากพื้นประมาณฟุตหนึ่งนะครับ อันนี้ ก็ของจมดินเหมือนกัน นะครับอ่ะไปดูเนี่ย ที่ประมาณนัก5 ไร่แล้วไปข้างหลังนี้ได้อีก ก็จะพอสำหรับ2 วัน นะครับ เนี่ยพวกนี้เราสามารถตีดินให้ฟูขึ้นมาเลยนะ พวกนี้
ใช่ค่ะ
ตีให้ฟูขึ้นมาได้หรือเปล่า ต้องดูนะ ว่าเป็นยังไง เอาไปดูดินตรงนี้กันไป เนี่ยดินก็แห้งอยู่นะตอนนี้เดือนธันวาคมนะครับ เดือนธันวาคม ก็เนี่ยนี่ก็อีกประมาณอุ้ยพอสมควรนะ นั้นเวลาเราเดินรถไถเราก็ต้องเดินตามแนวของมัน ใช่ปะ นะฮะดินพอไม่มีปัญหา แต่ว่ารถเดี๋ยว เราจะเอารถอะไรเดินบ้าง ในตัวตัด ATV ก็อีกส่วนหนึ่งแล้วกัน นะครับ ก็โอเคจุดประสงค์ของเราก็คือเราจะตัดตอซังข้าวให้เหลือแต่ตอเลยนะครับตัวนี้เราจะลดการเผาพอตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะวางอยู่พื้นก็เดี๋ยวเราจะอัดนะฮะเราก็จะตัดแล้วเราจะอัดพรุ่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเป็นคลิปพรีวิวก่อนการตัดแล้วกันนะครับมาสำรวจพื้นที่ก่อนนะครับ โอเคเนี่ยประมาณสัก20 ไร่ถึงมั้ยวะ
ถึงค่ะ
นะ20 ไร่นะโอเคประมาณนี้ครับขอบคุณครับ